หวนคิดคำนึงถึงตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆ วันนี้ผมจะมารำลึกความหลัง ความหลังเกี่ยวกับเขาวังเนียงแห่งนี้ เมื่อตอนผมเป็นเด็กๆ เขาวังเนียงแห่งนี้ เมื่อ 23 ปีก่อน เป็นอย่างไร ผมมาเมื่อก่อนเป็นอย่างไร เขาวังเนียงนี้เป็นเขาที่ลำบากมากเลย ขึ้นมาก็ทุลักทุเลมากเลย เมื่อ 23 ปีก่อน ตอนผมอยู่ป.4 ป.5 ป.6 ป.4 ก็อายุ ป.4 ก็อายุ 9 ขวบ 10 ขวบ 10 ขวบ 11 12 ขวบประมาณนั้นนะครับ ผมจำได้ว่าเขาวังเนียงแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ผมนัดกับเพื่อนมาเล่นยิงปืนกัน ยิงปืนอัดลมปืนลูกปัดกัน เล่นกันเป็นทีมหลังเลิกเรียนที่แห่งนี้ และเมื่อก่อนจะมีแม่ชีตาบอด ปลีกวิเวกอยู่องค์เดียว อยู่รูปเดียวที่นี่เป็นแม่ชีตาบอด อยู่รูปเดียว ไม่นึกเลยว่า 23 ปีผ่านมา ผมได้กลับมาอยู่ที่แห่งนี้อีก มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะเลย เปลี่ยนแปลงจากอาจารย์เอี้ยน ปฏิบัติธรรมทุกอย่างมาเองหมดเลย สถานที่แห่งนี้ปัจจุบันนี้อย่างกระแดนสวรรค์ ที่ที่ผมอยู่แห่งนี้อย่างกระแดนสวรรค์ เราเคยเห็นไหมภูเขา เขาไหนที่อยู่ตรงกลางเมืองมีบ้างไหม เขาวังเนียงแห่งนี้ได้ให้สภาวะธรรมมากมาย เคยเห็นภูเขาที่อยู่ตรงข้ามกับเรือนจำไหม ไม่มีหรอกผมว่าในประเทศนี้น่าจะมีที่นี่แห่งเดียว เป็นปริศนาธรรมให้เห็นว่า ประตูเรือนจำหนาแน่นมีผู้คุมเฝ้าล้อมตลอดเวลา แต่แปลกใจทำไมคนจึงเข้ากันไปนัก แต่ประตูวัดเปิดกว้างตลอด 24 ชั่วโมง แต่คนไม่ค่อยเข้ากันมาเลย แสดงว่าการทำความชั่วนี่คนทำได้ง่ายกว่าทำความดี เพราะทำความชั่วเพียงแค่ขาดสตินิดเดียว ก็สำเร็จกรรมชั่วได้เลย แต่ทำความดีต้องอาศัยประคับประคองสติดีๆ การทำความดีนั่นแหละครับ มีให้เลือกว่าเราจะเดินเข้าวัดหรือว่าเราจะเดินเข้าคุก ถ้าเดินเข้าวัดก็มาเขาวังเนียง ถ้าเดินเข้าคุกก็ไปเรือนจำ สถานที่แห่งนี้ วัดนั่นแหละคือสวรรค์บนดิน เรือนจำหรือคุกนั่นแหละคือนรกบนดิน คนที่ติดคุกคือคนที่ผิดศีลห้า เพราะกฎหมายมาจากศีลห้า ผิดศีลห้าก็ไปติดคุก ไปลงนรกบนดิน คนที่อยู่ในศีลห้าในศีลธรรม ก็มาสวรรค์บนดินก็คือวัดแห่งนี้เขาวังเนียงแห่งนี้ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยครับผม หลายสิ่งหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลง นี่ไง มีรูปการเกิดของพระพุทธเจ้า คือประสูติ เห็นไหมครับ ประสูติเกิดมาถึงก็เดินบนดอกบัวได้เจ็ดก้าว แล้วก็มีรูปตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า เห็นไหมครับ แล้วก็มีรูปปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ปรินิพพานคือการดับสงบเย็น คนทางโลกส่วนใหญ่เข้าใจว่าปรินิพพานคือการตาย แต่หารู้ไม่ว่าจิตที่เข้าถึงนิพพานนั่นแหละคือความดับสงบเย็นเข้าถึงธรรมชาติ เข้าถึงสุญญตา ความว่างเปล่า พุทธะคือความว่าง เสพสุขในแดนนิพพาน ไม่ใช่อย่างที่คนทั่วไปคิด นั่นแหละคือเป้าหมายสูงสุดของผู้ปฏิบัติธรรม ต้องให้เข้าถึงแดนพระนิพพาน มาที่แห่งนี้ ผมก็รำลึก ตอนนี้ฝนก็ตกมา อะไรก็เป็นใจ ได้อารมณ์กรรมฐาน ได้ค้นพบความสุขของที่แห่งนี้อย่างแท้จริง ท่ามกลางสายฝน ผมถามอาจารย์เอี้ยนว่าที่แห่งนี้ให้เรียกว่าอะไร อาจารย์เอี้ยนบอกว่าให้เรียกว่าที่ของพระอรหันต์ ข้างนอกฝนตก ผมไม่จำเป็นต้องพาไปดูข้างนอกหรอก ข้างนอกจะมีวงล้อแห่งธรรม วงล้อแห่งธรรม สี่ประตูแห่งธรรม ประตูด้านหนึ่งคือประตูของพระโสดาบัน ประตูอีกทางคือเป็นประตูของพระสกิทาคามี ประตูอีกทางคือเป็นประตูของพระอนาคามี และประตูอีกทางหนึ่งคือประตูของพระอรหันต์ ทุกอย่างสร้างมาได้แบบนี้ออกมาจากนิมิตการปฏิบัติธรรมของอาจารย์เอี้ยนทั้งนั้นเลย ครับผม คนปฏิบัติธรรมทุกอย่างมันจะเกิดปัญญา คุยอะไรไปแต่ละคำก็จะคุยด้วยปัญญา คุยด้วยปัญญาญาณทั้งนั้นเลย ดวงจิตที่เห็นธรรม จะมีดวงธรรมปรากฏ ทุกอย่างเห็นได้เฉพาะตน ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ถ้าผมอยู่ในรูปแบบโกนหัวห่มผ้าเหลือง ผมก็จะมาคุยแบบนี้มากมายก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นการอวดอุตริ ผิดศีลผิดอาบัติ แต่นี่ผมอยู่ในรูปแบบของฆราวาส ผมเลยมาคุยแบบนี้ได้ เผื่อท่านไหนเข้ามารับฟังเกิดความสนใจ อยากเข้ามาปฏิบัติธรรม มาสร้างบุญสร้างบารมี เพราะชีวิตคนเรานี้ เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันหรือตายพรุ่ง เราต้องรีบขวนขวายสร้างบุญสร้างบารมี เรามองไปข้างหน้าเถอะ เราเห็นแต่ความว่างเปล่าข้างหน้า เหมือนเราจะไปเที่ยวชายทะเล เราไม่เตรียมเสบียงไปเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้จะกินอะไร ภพภูมิเบื้องหน้าก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศลไปเลย เราก็ไม่รู้จะเอาบุญกุศลไหน ติดตัวไปในภพภูมิเบื้องหน้า เพราะทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง เขาให้เราเกิดมารู้จักกัน แล้วก็มารัก แล้วก็พลัดพราก แล้วก็เป็นทุกข์ น้ำตาแห่งการพลัดพราก มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก แค่นั้นเอง ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เราไม่ควรทำอะไรให้เป็นที่รัก เพราะการพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งของ ซึ่งเป็นที่รักมันเป็นความทุกข์ทรมาน อันแสนสาหัส เราไม่ควรยินดียินร้ายกับอะไร เราไม่ควรยึดมั่นยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง ปฏิบัติธรรม เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อคนอื่น บุญนี้ใครทำใครได้ เหมือนน้ำที่ใครอาบคนนั้นแหละเปียก เหมือนข้าวที่ใครกินคนนั้นแหละอิ่ม เพราะไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง มีแค่จิต มีแค่กายทิพย์ที่จะติดตัวของเราไปทุกภพทุกชาติ และกายทิพย์นี่แหละ มันจะทำให้เราไปสูงหรือลงต่ำ เราจะไปสวรรค์ เราจะไปนรก เราจะไปแดนนิพพาน มันก็ขึ้นอยู่กับจิตกับกายทิพย์ของเรานั่นแหละ จะไปไหน จิตที่ยังไม่ฝึกทีเปรียบเหมือนน้ำที่สกปรก แต่เมื่อได้ฝึกได้มีการขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆ จะเปรียบเหมือนน้ำที่ใสสะอาดไปเรื่อยๆ ขัดเกลาจนไม่เหลืออะไร ทุกอย่างไม่มี ทำทุกอย่างให้เข้าถึงความว่าง เบน ผมชื่อเบน ชื่อเบนก็เป็นชื่อที่ใช้เรียกกันตามสมมุติของโลก ชื่อเบนคือพ่อผม อยากซื้อรถเบนซ์แต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อ เลยตั้งชื่อลูกว่าเบน ชื่อจริงผมชื่อว่าธนาคร เป็นชื่อที่แปลกมากเลย คุณครูภาษาไทยทักตั้งแต่เล็กจนโต จนเรียนมหาลัยว่าความหมายมันคืออะไร เพราะมันไม่มีในพจนานุกรม แต่ผมไปเจอพระธุดงค์บอกว่า ชื่อผมแปลว่าพรอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า แม้กระทั่งพระมหาปริญญาธรรม8ประโยคยังแปลไม่ได้ชื่อผม มันแปลกมาก เป็นชื่อที่แปลว่าความว่างเปล่า ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร ลายมือผมยังเขียนตวัดแบบไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย เพราะการยินดีกับสิ่งใด เราก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้นแหละ เพราะสิ่งใดที่เราพึงพอใจ สิ่งนั้นแหละจะทำให้เราเป็นทุกข์ในภายหลัง เพราะสิ่งนั้นมันไม่เที่ยง มันสามารถเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นคืออนัตตา เพราะอนัตตาคือความว่างเปล่า คือความไม่มีอะไรเลย นั่นแหละทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นท่ามกลาง และก็เสื่อมสลายดับไปในที่สุด ผมนั่งกรรมฐานและผมเห็นภาพเลยว่าเขาวังเนียงแห่งนี้ เมื่อ 23 ปีก่อน เคยมีแม่ชีตาบอด มาปลีกวิเวกอยู่รูปเดียว และเป็นเขาวังเนียงที่ยังไม่เจริญแบบนี้ ตัวผมยังเป็นเด็กวัย 10 ขวบ 11 ขวบ 12 ขวบ มาเล่นยิงปืนอัดลมเป็นทีมกับเพื่อนอยู่เลยหลังเลิกเรียน แบ่งพรรคแบ่งพวก ยิงปืนอัดลมกันเลย ช่วงนั้น หลังเลิกเรียนที่แห่งนี้ และไม่นึกเลยว่าวันนี้ ผมจะได้กลับมายืนเดินยืนนั่ง อยู่ที่สถานที่แห่งนี้อีก พระพุทธเจ้าได้เปรียบไว้ว่า กาลเวลามันกลืนกินชีวิตของมนุษย์ที่กำลังเดินยืนนั่ง มานักต่อนักแล้ว มนุษย์เราไม่สามารถแก้ตัวได้ มนุษย์เราต้องกระเสือกกระสน ค้นหาในสิ่งที่เราต้องทิ้งในวันที่เราต้องจาก เราค้นหาแต่ทรัพย์สมบัติ เราค้นหาแต่เงินทอง ซึ่งเงินก็เป็นเพียงกระดาษ ทองก็เป็นเพียงแร่ธาตุ เป็นวัตถุตามธรรมชาติ ทุกอย่างมันก็คืนกลับสู่ธรรมชาติ และสุดท้ายแล้วหารู้ไหมว่าทรัพย์สมบัติเหล่านั้นมันก็ต้องจากเราไปในที่สุด ทุกอย่างมันไม่มีเลย ว่างเปล่าจริงๆ เราสมมุติการเริ่มต้นของชีวิตว่าเกิด เราเรียกการจากไปว่าตาย ที่แท้การเกิดก็ไม่มี การตายก็ไม่มี เป็นเพียงปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้เบื้องต้น และเบื้องปลาย เบนซ์ ชื่อผมก็เป็นเพียงสมมุติ ธนาครก็เป็นเพียงสมมุติ ชื่อเบนซ์หรือชื่อธนาครก็เป็นเพียงสมมุติของโลกใบนี้ ร่างกายผมก็เป็นเพียงรูป เป็นเพียงธาตุทั้งสี่ ขันธ์ทั้งห้าที่แตกดับไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ถูกกาลเวลากลืนกินไปเรื่อยๆ แหละ และกายเนื้อนี้ซึ่งมันก็ไม่เที่ยง มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลยสักอย่าง ทุกอย่างรอวันกลับคืนสู่ธรรมชาติ แต่ผมดีใจนะ ที่ผมได้กลับมาที่แห่งนี้อีก ที่ที่ผมเคยมาเล่นยิงปืนแบบเด็กๆ แต่กลับมาทำความดี มาเจริญจิตตภาวนา ซึ่งเป็นบุญสูงสุด บุญอันยิ่งใหญ่ บุญนี้เป็นบุญใหญ่มากเลย ญาติพี่น้องของเราที่เขาล้มหายตายจากแล้วเขายังไปไม่ถึงไหนทีอ่ะ เขายังอยู่ภพภูมิที่ต่ำๆอ่ะ เขามากราบเลยนะ บุญนี้อ่ะ แผ่บุญแม่เขาอ่ะ มันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่และซึ่งใครก็ทำได้ยาก ทุกอย่าง เบน เบน แกอย่าเอาอะไรเลยเบน ชื่อเบนชื่อธนาครก็เป็นเพียงสมมุติของโลก แกไม่ได้เกิดมาพร้อมโลกนี่เบน โลกมันเกิดมาก่อนแก แกเกิดมาพบเขา มาพบโลกทีหลัง โลกเกิดมาก่อนแก ไม่รู้กี่พันปี แกเกิดมาทีหลัง เบน เบน ชื่อนี้เป็นชื่อที่เตือนสติตัวเองว่า แกอย่าเอาอะไรเลยเบน อย่ายึดมั่นถือมั่นอะไรเลย แกเกิดมาทีหลังโลก มารู้จักเขาทีหลังโลก แกเกิดจากท้องแม่ แกชอบอะไรรักอะไรแกก็ยินดีเป็นกิเลส แกก็พอใจในสิ่งนั้น แกเกลียดชังอะไรแกก็ไม่ยินดีในสิ่งนั้น สรุปแล้วจะทุกข์หรือจะสุขมันก็ไม่เที่ยง มันไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่าง หรือว่าอารมณ์เฉยๆมันก็ไม่เที่ยง เราต้องออกจากสามอารมณ์นี้แหละ ถ้าเราจะเข้าถึงพระนิพพานนะ ทุกข์สุข เฉยๆ เห็นไหม เวลาเราดีใจเราก็ร้องไห้ เราเสียใจ เราก็ร้องไห้ ไม่มีอะไรจีรังสักอย่าง เราเห็นไหมเวลาเรารับปริญญาเนี่ย กระดาษใบเดียวเนี่ยเราเรียนตั้งแต่เล็กจนโต เราร้องไห้เมื่อรับปริญญา เวลาเราเสียใจเราผิดหวังเราก็ร้องไห้ทุกอย่างมันไม่เที่ยง ผมเคยขายของขายข้าวสาร เวลาผมขายได้วันไหนผมก็สูบบุหรี่ เวลาผมขายไม่ได้วันไหนผมก็สูบบุหรี่ สรุปจะดีใจหรือเสียใจมันก็ ไม่เที่ยงไม่จีรังสักอย่างเลย สุดท้ายร่างกายก็ทรุดโทรมไปเอง เท่ากับตายผ่อนส่งเอง ร่างกายที่เขาให้มาทำความดี โลกนี้เปรียบเสมือนสนามกีฬาแห่งหนึ่ง ซึ่งมนุษย์เราที่เกิดมาเปรียบเสมือนนักกีฬา เราจะเลือกจะทำความดีหรือจะทำความชั่วถ้าทำความดีก็ได้ไปสูง ทำความชั่วก็ได้ลงต่ำ เพราะคนที่จะขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นสูงอะไรก็ไปจากผู้ที่มีศีลห้าเป็นที่ตั้ง ผู้ที่เดินปัญญาต้องไปพระนิพพานเพียงอย่างเดียว แดนดับสงบเย็นไม่เหลือมีความสุข ไม่ต้องเจอกับความทุกข์อีกแล้ว ส่วนคนที่ก่อกรรมทำเข็ญผิดศีลห้าอยู่บ่อยๆ นรกทุกขภูมิ คือที่ตั้งอยู่แล้ว แน่นอน เวลาก็จวนมาพอเหมาะ ผมกะอัดคลิปไม่เกิน 20 นาที เดี๋ยวกลัวคนฟังจะเบื่อ ครับ ให้รู้ว่าผมอยู่กับอารมณ์ของกรรมฐาน มีความสุขมากเลย เป็นคนที่บุญมีแต่กรรมบัง ผมวิ่งขึ้นเขาวังเนียงเช้าเย็นเช้าเย็นมาประมาณ 5-6 ปีแล้วเนี่ย แต่ผมเพิ่งได้ปฏิบัติธรรมแค่ 2 คืนเอง แต่ผมก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วแหละครับ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา และค้นพบความสุขที่แท้จริงแล้ว ใครจะไปรู้ชาติหน้าเราจะไปเป็นอะไร เราจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นไปได้หมดแล้วแต่แรงกรรม แล้วเราจะได้พบพระพุทธศาสนาอีกหรือเปล่า พระพุทธเจ้าเดินทางไว้เรียบร้อยแล้ว เราแค่เดินตามท่าน ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นตถาคตเจ้า ผู้ใดเห็นตถาคตเจ้า ผู้นั้นเห็นธรรม พระพุทธเจ้าคือธรรมะ คือธรรมชาติ ดวงจิตที่เห็นธรรม จะมีดวงธรรมปรากฏ